สวัสดีทุกคนยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องน้องอูล้องชานเนาะ ตอนนี้น้องอูอยู่ที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนเนาะ มื้อนี้พี่แน่พาน้องอูขี่รถผ่านอ่าสะพานข้ามน้ำหรือว่าขัวข้ามน้ำปายเนาะ แล้วฝั่งนั่นก็คือจะเป็นขัวเก่าของ
หมด
ขัวข้ามน้ำปาย แล้วพี่แน่จะพาน้องอูไปหมู่บ้านซบสอยจะเป็นหมู่บ้านของคนไทยใหญ่แล้วก็หมู่บ้านของคนกะเหรี่ยง แล้วก็อยู่ในหมู่บ้านนั้นคือเขาเจ้าจะเฮ็ดอ่าโฮงอัดน้ำมันงาแม่นบ่พี่แน่เฮ็ดโฮงอัดน้ำมันงาแล้วพี่แน่ก็สิพาไปเบิ่งแล้วก็สิพาไปกินข้าวอยู่หั่น
เออ
เออ อันนี้ก็คือจะเป็นเส้นทางการ อันนี้เป็นแม่น้ำปาย ช่วงนี้น้ำลดละ เพราะว่าน้ำขึ้นตอนนั้น อันนี้
หลาย
ไปพุ่นหมดเลย ขึ้นฮอตพีไปหมดเลย
อืม นี่ลดละ
ตอน ตอนนี้น้ำลงละ ฝนหากระเซาตกประมาณสองสามมื้อนี่แหละ เพราะแต่ก่อนมาหนึ่งอาทิตย์ก่อนก็คือตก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 ทุกมื้อบ่สามารถไปใส่ได้เพราะว่าเส้นทางมันเป็นเส้นทางดอยแล้วก็น้ำป่าไหลหลาก เวลาน้ำมาก็คือเราบ่สามารถไปได้เพราะว่ามันอันตรายเนาะพี่แน่เนาะนี่
โคลนเคินเยอะไม้อะไรเนี่ย
โคลนเคิน เออ
ขึ้นมา
แล้วช่วงนี้พี่แน่ก็เคลียร์เคลียร์งานให้มันแล้วเนาะเพราะว่าเวียกหลายแล้วก็เดี๋ยวจักหน่อยก็สิมีทริปไปนู่นไปนี่ให้ทุกคนได้ติดตามเนาะเดี๋ยวเข้าไปในหมู่บ้านกันเลยเนาะว่าสิเป็นจั่งใด
ใช่ป่ะเส้นนะจะมีที่เที่ยวมันเที่ยวได้แค่ไหน
ทุกคนตอนนี้น้องอูมาที่โฮงน้ำมันงา แต่ว่าเขาจะปิดโรงอัดน้ำมันงาบ้านมะยมปิดเนาะ อู้มุมนี้งามอีหลี นี่ เออ มักแบบนี้เว้ย เดี๋ยวน้องอูสิไปปรับปรุงเฮ็ดอยู่บ้านตัวเองเฮ็ดแบบนี้ก่อน อืม วิวงามเนาะพี่แน่เนาะ
ใช่ข้างล่างเป็นสิ่งริมน้ำที่เป็นที่อันดามันงา
โอ้
พอดีไม่เจอใครถ้าเจอใครก็จะขอให้ก่อนเลยไม่เลยไม่ได้ลงไปดูเลยจริงๆลงได้เลยเขาก็ไม่ว่าหรอก
อืม อันนี้ทางลุ่มจะเป็นหมู่บ้านแล้วก็
เป็นสวนเขาปลูก
เป็นสวน
เป็นปลูกงาปลูกข้าว
อู้ อันนี้เขาจะปลูกทุเรียนนี่
อืม
อ๋อทุคือทุกคนทุเรียนมันบ่มักแสงแดดหลาย มันเลยต้องได้เอาผ้ายางอันนี้มาคลุมๆไว้แบบนี้ อันนี้น่าจะเป็นสวนหมากไม้ นี่ก็เป็นภูแล้วก็เป็นหมู่บ้านเป็นทุ่งนาแล้วก็เป็นอันนี้ คืออ้อมรอบไปด้วยธรรมชาติอีหลีอะแม่ฮ่องสอนนะ ฮะ <laughs> อันนี้มันดอกไม้คุณนายตื่นสายเนาะ น้องอูปลูกอยู่บ้านอยู่เนาะ <laughs> ออกงามอยู่ ว้าว งามแฮงพุ่นนะ ไปโฮงน้ำมันงาแล้วน้ำมันงาปิด เขาก็เลยที่พากันเดินทางไปซอกกินข้าวเนาะแต่ว่าเส้นทางนี้ที่จะไปก็คือไปหมู่บ้านรักไทยเนาะไปหมู่บ้านรักไทย
ตามไปว่าไทย
แต่ว่าเขาอาจจะไปบ่ฮอดเพราะว่ามันไกลเพราะว่าเขามีนัดว่าจะไปกับก้อนหินเลยเนาะ
สะพานไม้สุดตรงเป้
เออโอเค เราไปซ่องหากินข้าวก่อน โอ้ธรรมศาสตร์เนี่ย
วัดน่ะจะมีสะพานไม้เชื่อมต่อสะพานพันกัน
อ๋อ แถวนอกเส้นเมืองนี่มีโรงแรมมีโฮมสเตย์หลายเนาะ ไปข้าวก่อน นี่ สะพานซูตองเป
ร้านค้าปิด ไม่รู้มีร้านข้าวป่ะ
มีบอก
จะร้านขายของที่ระลึก
โอ้โห อืม มีก็มีให้เช่า
มีเว้ยมีร้านข้าว
อืม อืม
มีข้าวมีอะไรไม่รู้
เป็นนาเข้าแล้วก็เป็นสะพานเนาะ อันนี้ก็จะเป็นห้างขายของ
อืม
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 เอ ตอนนี้เรามาฮอด สะพานไม้อีหยังกับเพียนเนี่ยอู้อ่านบ่ได้
สู่ตองเป้เป็นภาษาไทยใหญ่
ซูตองเต้เอาอู้คืออ่านมาเมื่อกี้ซูตองจี
สู่ตองจี สู่ตองเป้ ได้
<laughs> มันเป็นสะพานไม้หรือว่าเป็นภาษาลาวเอิ้นขัวไม้เนาะข้าม
ขัว
ข้ามอ่า ข้ามนาเข้าเออข้ามนาเข้าไป
แล้วถ้าจะเป็นวัด
ทางพุ่นก็สิเป็นวัด
ถ้าวัดมานี่ก็ได้
ข้ามวัดมานี่ก็ได้
แต่ว่าตอนนี้ก็คือจะเป็นจุดขายของขายของที่ระลึกอืม
จุดขายของที่ระลึก อืม
ก็เป็นของแม่ฮ่องสอน
แม่นแล้ว แล้วก็เป็น แบบของชนเผ่าเนาะ
ไปเดินได้แต่ว่าถ้าเดินร้อนๆก็คือใช้หมวก
อืม
ไอ้ใช้ร่มเช่าสิบบาทได้อยู่ถ่ายรูปสวยๆได้อยู่
ใช้ลม อันนี้นะอู้สนใจอันนี้นี่
น้ำ
น้ำ
ที่ลาวไม่มี
ตอนยังน้อยมีแม่จะเอาไส้อันนี้แล้วเอามีกระบวยมะพร้าวตักกินน้ำ
ใช่ครับมาจากลาว
อืม ตักกินน้ำแต่ว่าอันนี้บ่เห็นหลายปีแล้วดุนละ <laughs> ตั้งแต่ยังน้อยๆแม่นแล้ว
เออ ที่นี่ยังมีอยู่ของคนไทยใหญ่ตามบ้านยังมีอยู่
<laughs>
อันนี้เย็นจริงถ้าไม่เย็นจริงอันนี้ไม่ขึ้นนะขี้ตะไคร่
แม่นแล้วขี้ตะไคร้อันนี้บ่ขึ้น
ครับ
<laughs> มันต้องมีอันที่ห่องก่อนละแบบนี้
ครับ
ตอนยังน้อยจะกินน้ำแบบนี้แหละแล้วก็เอากระบวยมะพร้าวตักกิน
อืม
<laughs> ผ่านมาหลายปีแล้วบ่เห็นไป
อืม
เดี๋ยวกินขนมจีบก่อน
ครับ ครับ
นี่ มีมีคันห่มมีคันห่มไม่เศร้าเนาะ
จ่ายตังค์ที่หลังหรือจ่ายตังค์ก่อนครับเนี่ย
คันห่มไม่เศร้าอันละอันละสิบบาทเนาะ
อูสิอะไร
อ้ว เอาสีใดก็ได้เอาเลย
อูถึงพูดหรือเปล่าเลือกให้
โอเค
ถึงแม้ตัวตาอูจะไม่ให้แต่พี่ก็ตั้งใจเลือกให้
เอออ่ะโอเคสีชมพู
อยู่ไหม
อยู่อยู่
อืมไป
เออมา
ไปถือให้อ่ะทีละคน
โอเค นี่
จ่ายตังค์เลยเนาะ
สวย อันนี้จะเป็น แม่เหล็กอันละยี่สิบบาท หกอันร้อยจะเป็นแม่เหล็กที่ก็เป็นชื่อแล้วก็เป็นสถานที่เป็นรูปเนาะ
อืม
<laughs>
สองอันครับ
อันนี้จะเป็นกิฟต์อันนี้เป็น handmade เนาะที่เฮ็ดด้วยมือที่แบบทักเอา ทักเอาแล้วก็
<laughs>
อันนี้มันอีหยังเนาะ เป็นพวงกุญแจ นี่เป็นสะพาน อีหยังกับพี่แน่ลืมอีกละ
อืมคือเหรอ บอก
สะพานหยังก็
สุสะพานไม้ชูตองเป้
สูตองเต้ กำลังจะว่าสูตองจี เป็นสะพานไม้ก็แบบนี้เนาะ ทางพื้นมันเขาเจ้าจะเฮ็ดด้วยไม้ไผ่สาน อันนี้เขาจะเอิ้น สานไม้ไผ่ลายสองเนาะอันนี้เนาะ
เออ
อันนี้ก็คือสานลายสองก็คือจะขึ้นสองลงสอง
ผัดกันกินพี่ถือก่อนแล้วอูแล้วแล้วเดินเสร็จแล้วอูก็กินพี่ก็เดินให้อู
เออ โอเค โอเคแล้ว นี่คือทุกคน
อูอูจะไปวัดไหมล่ะ
ไปก็ได้พี่อยากไปไหม
พี่เข้าวัดบ่อยแล้ว
เออ
พี่ให้อูพี่จะลองไปกลางสะพานอ่ะ
<laughs> อันนี้เป็นภาษาลาวเอิ้นน้ำเหมืองเนาะ
เออ
ตอนสมัยยังน้อยคือมักขนาดนี้โดดต้วมต้วม อันนี้เข้านี่โบแน่ใจว่าเป็นข้าวอ่า เป็นข้าวอันเดอร์พี่แน่
พระเจ้าแหละ
ข้าวเจ้าเนาะ
อืม
เพราะว่าส่วนหลายอยู่พี่เขาเจ้ากินข้าวเจ้าบ่ค่อยกินข้าวเหนียว
ตอนเช้าเขามีตักบาตร
แต่ปลาแถวนี้วะ
ทุกเช้า
ตาอยู่สะพานนี่วะ
แม่เล่า ใครพระบิณฑบาตถ้ามีงานอ่ะถ้ามีช่วงมีงานเขาก็จะมีคนมาใส่บาตรแบบนี้วันสำคัญทางศาสนา
อ๋อ เออ ถ้า ถ้าบ่มีงานนี่
ไม่งานพระก็เดินก็เดินนี่แน่เพราะว่า
เออ
จากวัดเดินมาหมู่บ้านเนี่ยก็คือต้องเดินข้ามนี่ไง
อ๋อเดินข้ามสะพานนี้
ใช่ใช่
หนึ่งก็คือสะพานนี้เอาไว้อ่าย่างข้ามไปข้ามมาสองก็คือเอาไว้ทำบุญแล้วก็เฮ็ดแบบ
ทำบุญ
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวพร้อมเนาะเวลาใครอยากไปอยากมาอยากไปวัดนี่ทุกคนพี่แน่อันนี้เขาจะเอาไว้ใส่เทียนพรรษาบ่เวลามีพรรษาแล้วเขาจะใส่เทียน
อืม ไม่ต้อง
เนาะ
กลางคืนก็คือเอาเทียนตั้งแล้วก็เป็นสว่างตามทางสวย
อืม นี่ทุกคนธรรมชาติยังสวยงามแฮงแม่ฮ่องสอนนะคือความรู้สึกอยู่ลาวเหนือพี่แน่เนาะ
ธรรมชาติแม่ฮ่องสอนนี่คือยังดิบดิบจริงๆอันนี้คือแค่ออกมานอกเมืองนิดเดียวก็จะเห็นวิถีเกษตรแล้วก็ออกไปตรงนู้นอ่ะ
ดิบอืม เออ
จะเป็นหมู่บ้านที่อยู่หลังเขาอะไรเงี้ย บ้านรักบ้านรักไทยตรงข้ามภูเขาตรงเนี้ยไป
แฮงโหด อ๋อ พี่แน่บอกว่า อ่า น้องอูมานี่แค่ยังบ่ฮอดสิบเปอร์เซ็นต์ของแม่ฮ่องสอนเนาะเพราะว่ามันยังมีหลายบ่อนหลายที่แล้วก็เส้นทางมันยากยากไป
เยอะ กูยังถือว่าไม่ไม่ไม่แบบไม่มืออาชีพนะเพราะว่าทางมันอันตรายเกินกลัวพลาดไปแล้วมันอันตรายเพราะว่าแต่ละที่มันมีสัญญาณโทรศัพท์แล้วก็
แม่นแล้ว แม่น
ถ้ามันเป็นอะไรขึ้นมาเนี่ยคือมันมันมันยากไงทางทางขึ้นเขาลงเขา
แม่น
ทางดินเนี้ย
อันนี้ก็คือเป็นกระท่อมปลายนาเนาะ
อืม
กระท่อมปลายนา เขาเจ้าจะเอาใบตองตึง มาเฮ็ดเป็นอ่าหลังคามุง
อืม
คันถ้าเป็นบ้านน้องอู้นี่จะใช้หญ้าไผ่
นอกของ
หญ้าคาหญ้าคามาไผ่หญ้า งามแฮง ภูเขาก็เป็นลูกซ้อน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 กันไปเลย
อืม
ไอ้ทุงอย่างเพียแน่
อืม
ทุงนี่นะ
ธงธงไอ้ธงอะไรอะ ธงวันแม่ป่ะ
แม่นบ่
อืมวันแม่มั้ง
โอเคฮอน
แล้ววันแม่เขาก็มีงานอะตักบาตรอะไรเงี้ย
ทุกเทศกาลเนาะ
ที่มาตอนน้ำท่วมโอ้โห
เออ
ท่วมสูงมาก
เออ
น้ำท่วมบ่อยเหมือนกันละบางที
งาม ร้อนไป อันนี้ก็คือเขาย่างมาสะพานอย่างก็เป็นแน่
สะพานไม้ชูตองเป้
เออสุดท้าย
รอบที่สามแล้ว
บ่จื้อนะ ถ้าว่ามาลิ้นชิวๆแบบนี้แบบมาย่างลิ้นมาสัมผัสบรรยากาศวิถีชีวิตนี้โอเคเลย
อืม
ถ้าว่าไผ่มักธรรมชาติแต่สภาพคือมักธรรมชาติก็คือ อ่ายาก
อืม
แต่ว่า เข้านาเบื้องนี้นี่ก็คือน้ำเริ่มแห้งละ ทุกคนจากประสบการณ์การเฮ็ดนาของน้องอู้กันน้ำเริ่มแห้งสิเกี่ยมหญ้าขึ้น เกี่ยมหญ้าเริ่มขึ้นล้าเลยแหละ แน่นหนาดีเนาะ
อ่าดีแข็งแรงเขาต้องใช้ คนมาเที่ยวเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวด้วยแล้วก็เพื่อคนมาทำบุญทีเวลาเขามาขอแขกกระถิ่นทีคนเป็นแถว
แล้วปีปีจักปีจะค่อยสร้างสะพานนี้เทื่อนึง
เขาก็ดูว่าถ้าเกิดมันผุพังอะไรเงี้ยเขาก็จะมีการทนุบำรุงก็คือซ่อมสะพาน แต่ถ้าถ้าพี่ดูนี่ก็คือมันก็น่าจะได้หลายปีแล้วเพราะว่าเขาก็มาต่อต่อกันพี่เห็นที่เขาทำสะพานไม้ที่ไปที่นู่นอ่ะสะพานข้าวเขาก็มีการปรับปรุงตอนที่อูเห็นอ่ะคือเขาเพิ่งทำใหม่เมื่อไม่นานเนี้ย
พี่แน่เขาบ่ได้ลื้อออกเลย
ซับทำไง
ทับทับทับกันไปหมดเลย
มันจะได้หนาไงมันก็จังว่าแหละ
ปลาอยู่ในนาทุ่งนานี่ก็คือเป็นปลาธรรมชาติเนาะแบบเขาจะเอามาปล่อยคือแบบสำเร็จ
อืม
เป็นปลาธรรมชาติเลย
อ่า
หอยมันก็หลายพี่แน่บอกว่าว่า
อืมลองจับดิ
เยอะมากป้า
ก้อยหอย
หอยเข้า มีปูตายอีก
อืม
ธรรมชาติป้าพี่แน่ดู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 
อะไร
หอย นะ
เออเห็นแล้วมันก็หลบน้ำอะไรเงี้ย จริงๆคนน่าจะมาหาปลาไปเยอะเหมือนกันนะเนี่ยดูแล้วดูจากอาการ
เออแต่ว่าเขาบ่ค่อยเอาหอยไปกินเนาะ
ไม่ไม่ไม่
หอยอันนี้น่า
เยอะมาก หอยหอยขมหอยโข่ง
โอ้หอยขม หอยกินหญ้า
อืม
แล้วก็บุ้ยหอยปังอีกอันนี้
มันมันก็กินต้นข้าวนะ อันนี้ข้ามนี้ก็ไปเขตวัดแล้วนะ
เป็นบอก
ไปได้ ซื้อขนมจีบมาเจ้าไม่กินเนาะ
ฮะ
ค่อยกินหมดไปแล้วสองไม้
ก็ยังพันไม่กินเลย
หิวข้าวมาก
พี่ก็
บ่ายโมงกว่าแล้ว
โอ้พี่แน่โดดเลย
มันก็ทำไป
อุ้ยขอโทษอยู่ในวัด <laughs> ลืมตัวทุกคน
โอ้ สำรวมตัวเองหน่อยจ้าน้องอู จะเข้าวัดแล้ว
<laughs> อู้อันภาษานี้เป็นภาษาไทยใหญ่อะพี่แน่
ไม่แล้ว
อ๋อ เขตแม่ฮ่องสอนนี่ก็คือมีทางไทยใหญ่มีทาง
อืม
กะเหรี่ยง กะเหรี่ยงขาวกะเหรี่ยงแดงกะเหรี่ยงคอยาว
อืม
ลาหู่อาข่า อย่างอีกวะ
อืม
หลายเลย อันนี้เป็นบริเวณวัด วัดอีหยังก็ ซู
วัดสุดตรงเป้ไง
ซูซูตองเต้ สี่เทื่อละ จำบ่ได้เลยวัดซูตองเต้
ที่เนี่ยทำมาจากไม้หมดเลยพวกอาสิ่งก่อสร้างอ่ะที่ว่าเป็นแบบว่าอย่างเงี้ยก็คือที่เป็นแบบ
ป๊า ด เนาะ
เป็นทางเดินเป็น จุดขายของเป็นจุดชมวิวเป็นจุดถ่ายรูป
อืม แม่น
แต่ตัวด้านบนก็คือยังคงอนุรักษ์แบบเป็นไม้ที่ว่าเป็นไม้เป็นแผ่นๆก็มีอยู่นะแต่ว่าก็จะมีการต่อเติมก็จะมีพวกโครงสร้างที่เป็นเหล็กแต่ก็คือเรื่องของไทยใหญ่นะ
อ๋อ อันเบิ่งอันการโครงสร้างก็คือผสมผสานล้านนากับไทยใหญ่พี่แน่เนาะ
แล้ว
อืม งามแฮง ได้มาละเดี๋ยวเดินขึ้นไปเทิงก่อน นี่หลังจากย่างขึ้นมาแต่พูนเนาะจนมาฮอดนี่ อันนี้ก็จะเป็นสะพานไม้ไผ่คือกัน แต่ว่า อ่าจะเป็นลายคัด ขึ้นสองลงสองคือกันเนาะอันนี้ก็เนาะ อันนี้ก็คือเราจะย่างขึ้นไป ผู้สาวผมยาว <laughs> พี่แน่ โอ้ เมื่อยเลย
ประวัติ
ประวัติ
มีความยาว ห้าร้อย เมตร มีความกว้าง สอง เมตร สร้างเมื่อวันที่ ยี่สิบ เมษายน พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ป่ะ
เวลาย่างเข้ามาทางในปุ๊บมันก็ จะเป็น
ก็จะเขียนป้ายแล้วก็อธิษฐานคำอธิษฐาน อยากถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง
โห
พี่จะทำนายให้อูเลยว่า
ฮะ
พี่รับกิน แล้วก็
สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ครับพาน้องเขามาถ่ายคลิปครับ
<laughs> เจอคนหัวใจอีกละหลวงพ่อชูตองเป้อ๋อชูตองเป้นี่ซื้อมาจากซื้อ มาจากหลวงพ่อเนาะ ต้องเขียนนะพี่เนี่ย
จะทำบุญก่อน ถ้าเป็นที่นี่ท่านจะถอด ถอดนี่ก็ได้
ต้องถอด สวัสดีค่ะ
มาพี่อยู่ที่นี่ไหมครับหรือว่าอยู่มาจากที่อื่น
โอ้
อ๋อเหรอครับ
นี่ทุกคนเข้ามาก็สิเป็นอ่าพระพุทธรูปเนาะอุ้ยที่แบบน้องอูบ่เคยเห็นพระพุทธรูปแบบนี้มาก่อนเลยครั้งแรกในชีวิตพี่แน่
อืม แนวเป็นทางศิลปะทางพม่า
อ๋อผสมประสานทาง
ก็คือ ผสมผสานเป็นพม่าจริงๆวัดนี่ก็คือนั่นแหละก็คือทางออกทางพม่าแหละอย่างเช่นวัดที่ไป
ทางล้านนาด้วยเนาะ
วัด ข้างบนนั้นดอยกองมูก็จะเป็นแนวพม่าผสมผสานอืม
อืม อ๋อ น้องอูงงเลยว่าแบบพระพุทธรูปต่างจากบ้านน้องอูหลาย อันนี้ก็คือจะมีแบบไม้ที่เขาเจ้าให้ เพิ่นให้เรามาเขียนคำอธิษฐานเนาะ อูเบิงแล้วพี่อันแน่นี่ขอรวยยัง
ให้ทาย
รวย
ผิด
อะไรสุขภาพแข็งแรง
ไม่ แข็งแรงอันดับแรกอันนี้อันที่สองคือ
มีความสุข
เออ
นี่ นี่
ก็อันสามก็มีโชคลาภ
มีโชคลาภที่สี่ก็ร่ำรวย มีมิตรไมตรีที่ดี
อารวยตามอู มีมิตรสหายที่ดีเอาห้าอย่างพอ
<laughs> มีสหายที่ดี ไปไหนคนก็รักก็เอ็นดู
ใช่แล้ว
โอเค
ห้าอย่าง
ห้าอย่าง อ่า
เดี๋ยวอูต้องมาทำแน่เนาะ
อ่าต้องเขียนชื่อใส่ด้วยไหมเขียนชื่อตัวเองใส่ด้วยไหม
แล้วก็ผูก เออ ก็ก็ดีนะอูเป็นความคิดที่ดีเลย
เออ เออ
ที่อันแน่อันทัวร์ทัวร์เลย
เดี๋ยวเขียนไปแล้ว อันเทวดาเพิ่นเบิ่งอ้าว
ไข่นออันแน่ออนทัวร์อ๋อนี่เอง
ไผวะเออ ใครน้อ เคยดูอยู่ เคยดูคลิปเขาอยู่
เทวดานั่งดูอยู่จับไป เออนะ
อุ้ยเสียงอย่างพี่เนี่ย
มันมีเสียงนาฬิกาไงก็
อ๋
อ๋อไม่ใช่นาฬิกา
อ
<laughs> พี่นึกว่านาฬิกา
โอ
น้องแนงน้องแน้ง
สาธุ
เดี๋ยวผูกก่อน
นี่
เชือกก่อน
<laughs>
เอาอันที่ไม่ได้นี่มาด้วย
อู้เขียนภาษาลาว เทวดาจะอ่านเข้าใจปะเนาะ
เข้าใจเทวดาเขามีตาทิพย์อยู่
<laughs> ไม่อูกลัวเทวดาฝ่ายอัน ภาษาไทยมาตรวจแล้ว
จะผูกตรงไหนวะเนี่ย ผูกไม่ถูกเลย
<laughs> อุ้ย
หล่นนะ
อูกลัวแบบอูเขียนภาษาลาวแล้ว เทวดาเป็นฝ่ายภาษาไทยมาตรวจแล้วอูจะทำยังไง
ไม่ภาษาอังกฤษเขาก็อ่านออก
โอเค
น้องฝรั่งไม่เข้าวัดหรอกเอามา
โอเค อ่ะพี่อันแน่ มัดไปละ ทำบุญก่อน
ยังไม่ได้กราบพระเดี๋ยวกราบพระด้วยเขียนเสร็จแล้วค่อยกราบพระก็ได้ ทำบุญก่อน เอ่อ หน้าตาอย่างอูจะทำบุญสักเท่าไหร่
เสร็จแล้ว ใบใหญ่สุดห้าสิบบาท
ใบใหญ่สุดของอูใช่ป่ะ
แม่นแล้ว
อูดูใบใหญ่สุดของพี่ดิ
<laughs> ใบอย่าง
อ่ะ
ปาดเอ้า
กี่บาท
เงินอย่างวันนี้สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสามสิบเก้าใบ
ใบละแสน เป็นเงินไทยกี่บาทนะ เอาไว้แจกทิปสาวๆในในในลงลง
ประมาณว่าพี่อะแน่มีเงินอยู่ประมาณ อ่าหกพันบาทเอ้ยประมาณสามเอ้าสามพันกะ ประมาณห้าพันนี่แหละเนี่ย
ห้าพัน
ห้าพันกว่าบาทนะ
มีเงินห้าพันไปเที่ยวลาวแล้วทุกคน
แม่นแล้ว
ลงเรือมาในอูอูอูอดทิป <laughs> เข้าไทยแล้วอูอดทิปถ้าอยู่ในลาวได้ทิปไปแล้ว อ่ะเดี๋ยวไว้ไปเที่ยวกับอูต่อเดี๋ยวอูต้องไปต่อพาสปอร์ตที่ลาวครับ
อืม อันนี้เนาะต้องเขียนคำอธิษฐาน
อืมภาษาลาวภาษาลาวภาษาไทย
เขียนภาษาไทยบ่เป็นอ่านได้แต่เขียนบ่เป็น
อันดับแรกก็คืออย่างที่บอกถูกหวยรางวัลที่หนึ่ง <laughs> ไม่ได้หรอกยากมาก ถ้าอูถูกก็ต้องแบ่งกับพี่ให้พี่มั้งอะ ขอให้คนดูเบิ่งภาษาลาวด้วยโอ้จะว่าแต่ภาษาลาวเลยคนลาวยังอ่านไม่ออกเลย เจ้าต้องอ่านให้คนดูฟังนะเจ้าขออะไร พี่ลืมขอเรื่องความรักว่าอู <laughs> พี่ลืมเขียนเออ ไม่ทันแล้วใช่ไหม ต้องเขียนใหม่อีกอันหนึ่ง มีความรักอันโดดๆนะ
เออเขียน
เออลืมเขียนเรื่องความรักว่ะ สาธุขอให้มีดีๆอูเขียนเรื่องความรักด้วยอย่าลืมไป ต้องมีรักดี ต้องเป็นเด็กดี <laughs> พี่ว่าแผ่นหนึ่งไม่พอเขียนอูเอาแผ่นที่สองมาได้
ปีนปีน
เพราะนะอย่างคนตีระฆังนะ
อืม
พี่ก็นึกว่าอะไรนาฬิกา <laughs> นิ่งหน่องนิ่งหน่อง เพราะ
บ่พอ
หลวงพ่อเจ้าพาราสุตองเป้ สักสินี้
หรอ
อ้าวอ่านมาขออะไรมั่ง บอกต่อหน้าพระเลยอ่ะ
<laughs> อย่างว่าอูเขียนว่าอะไรวะ
หลวงพ่อเจ้าพาราทรงเป้เขากำลังฟังภาษาลาวอยู่
อูเขียนว่า
ไทยลาวคือกันอ่า
ข้าพเจ้า ข้าพเจ้านางอูคำขันธจักรสาธุสาธุบุญฮอดยอดถึงที่ได้มาถึงสถานที่นี้
อืม
ขอให้ข้าน้อยมีความสุขในการใช้ชีวิตขอให้มีมิตรไมตรีที่ดีขอให้ค้าขายหรือว่าเฮ็ดธุรกิจหยังก็ตามขอให้ประสบผลสำเร็จ
อืม
ขอให้มีเงินคำ <laughs> บ่ใช้บ่ขาดสาย
อืม
ขอให้พ่อแม่มีสุขภาพแข็งแรง ขอให้มีความรักที่ดี
อืม
ไปใส่มาใส่ไผก็ฮักไผก็เอ็นดู ขอให้หน้าที่การงานราบรื่นแล้วก็ขอให้มิตรภาพ ของข้าน้อยกับพี่อันแน่ฮักกันแบบนี้ตลอดไปเด้
อืมคณะกับพี่แน่
อ <laughs> เอาพี่อันแน่ไปส่วนร่วมดิ <laughs> มีส่วนร่วมในชีวิตไปมัดปะนี้
ไป
ขอหลายปะเนาะ อ่าน
ห้าสิบบาทนี่ขอเยอะจังถ้าถ้าร้อยนึงนี่ถ้าจะขอสองสามแผ่นอะ
<laughs> มัดอะไรพี่แน่
มัดยังไงก็ได้ให้อยู่มัดข้างบนข้างล่างแล้วแต่เราเนี่ยมีที่มัดที่ร้อยเนี่ยมัดนี้ได้หมดอะตามเชือกตามลวดเนี่ย
ไอ้มันแก้วใดนะ
ต่อต่อ ค่อยๆแก้ดึงดึงทีเดียวดึงสองอันคู่อะ
บ่ได้แล้ว
ดึงสองอันคู่ ไม่ดึงคู่เลยสองอันผูกก็ได้ เออนั่นแหละ
โอ้ยยากละผูกซะ
ผูกเลยนั่นแหละไม่เป็นไรเขาคล้องเอาก็ได้นะเขาคล้องต่ออะไรก็ได้เขาผูกอันต่อล่างเนี่ยก็ได้
อ๋อนี่ก็ได้
ก็
เพียแน่ดึงกูเข้าไปในชีวิตอีกเหรอ
ถามพี่บ้างไหมว่าพี่
ที่ต้องการที่จะอยู่บ่
พี่ต้องการพี่ต้องการไหม
เออ บ่ ฮู้แหละบ่ต้องการย้อนบ่ต้องการอะไรก็คือก็คือดึงเข้าไปอยู่นะ คันถ้าต้องการนี่บ่เข้ามา ได้บ่ได้บ่ โอ้ยปัญญามัดอันนี้ก็บ่มี มันสั้นบ่พี่แน่
ได้สะได้อยู่ แก ผูกใหม่ก็ได้
ได้ได้ได้แล้ว อ่ะ
อ่ะไปเดี๋ยวไปกราบพระกันต่อนะครับ
เรียบร้อย ป้าเขาที่หลายเนี่ย
โอ้ข้างในเพียบเลยวะ โอ้ดูอู ว้าวโต
อยู่ข้างในนี้ก็คือจะเป็นคำขอที่ทุกคนมาวัดนี้ก็ต้องขอนะเขียนใส่ไม้ คือเขียนหลายแล้วเพิ่นก็เอามาห้อยตามนี้เนาะห้อยตามอยู่นอกกับอยู่ทางในก็สิมีเนาะอันนี้ก็คือจะเป็นวิวของวัดเนาะอยู่ ภายในวัดคืองามแฮงนี่ นี่ คืองามแฮงถ้าว่าไผได้ไปได้มาแม่ฮ่องสอนอย่าลืมมาหมู่บ้านหมู่บ้านนี่ชื่อหมู่บ้านอย่างพี่เนี่ย
อืม ดูคำว่าสะพานไม้ชูตองเป้ปัก
<laughs> เออ
จี พี เอส ก็มาถึงแล้ว
บ่ฮู้ว่าหมู่บ้านหยังแต่ว่ามาสะพานไม้มันเป็นเส้นทางที่จะไปหมู่บ้านรักไทยเนาะ
ใช่
เออแล้วก็
เข้ามาจากเส้นทางใหญ่ไม่ไม่ไม่ไกลประมาณไม่กี่โล
แม่น เป็นอ่า สะพานไม้ซูตองเป้เนาะแล้วก็เป็นวัดของอ่า วัดซูตองเป้เนาะถ้า
เป็นใช่เป็นคนไทยใหญ่พี่น้องไทยใหญ่หรือว่าคน
เออ คนไทยใหญ่พี่น้องไทยใหญ่
คนเมืองนั้นนับถือก็
คนเมืองนับถือแล้วก็ทางมาก็คือวิวทิวทัศน์ของแบบว่า เขาจะเอื้อนอะที่ตั้งของวัดนะคืองามแฮงข้างหน้าจะเป็นน้ำแล้วก็เป็นขัวข้าม
อืม
แล้วก็สิมีทุ่งไร่ทุ่งนาแล้วก็อันนี้ก็จะวัดนี่ก็คือจะเป็นเนินสูงเนาะทุกคนเนาะจะอยู่
อืม
ภูเขา อืมถ้าว่าไผได้ไปได้มาก็อย่าลืมมาแว่เด้อมาเที่ยวแล้วก็มาเขียนคำอธิษฐานคือน้องอูกับพี่อันแน่
เมืองเขา เออ ใช่
<laughs> ถ้าไผอยากรวยก็เขียนขอให้รวยขอให้รวย
ใช่แล้ว
<laughs> ถ้าไผได้ไปได้มาก็อย่าลืมเด้ออูกับพี่อันแน่ก็สิขอตัวไปกินข้าวก่อนเพราะว่าหิวข้าวแฮง
ใช่
<laughs> บ๊ายบาย